بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال الله تعالى أيضا والفجر وليالي العشر อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันศุกร์วันนี้อยากจะเชิญชวนผมเองและก็พี่น้องทุกๆท่าน ให้มีความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการทบทวน ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มาถึงวันศุกร์วันนี้ และจะไปถึงวันศุกร์หน้า ให้เรานั้นมีความยำเกรง กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการที่เรานั้นพยายาม ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺห้าม นี่คือหัวใจสำคัญ ของการนำเสนอหรือของการกล่าวคุตบะห์วันศุกร์ ในวันนี้ อยากจะให้เราได้เตรียมความพร้อมที่สำคัญ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึง ช่วงวัน เวลาของกลางวัน ที่ดีที่สุดในรอบปีนั่นก็คือวันที่1ซุลฮิจญะห์จนกระทั่งถึงวันที่10นี่คือช่วงรอบวัน ที่ดีที่สุด ที่ดีแล้วท่านนบีก็สั่งใช้ให้เรานั้นทำความดี และจะเป็นที่รักของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะรักในการทำความดีช่วง10วัน นี้นั่นก็คือวันที่1และก็วันที่10ซุลฮิจญะห์ที่จะมาถึงอีก2หรือ3วันข้างหน้าหลังจากที่มีการประกาศดูฮิลาลดูจันทร์ดูเสี้ยวแล้วจะมีประกาศว่าวันที่1ซุลฮิจญะห์ตรงกับวันอะไร ของวันไทยนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เตรียมความพร้อมนำองค์ความรู้ ที่มีอยู่ แล้วก็พยายามที่จะย้ำอย่าได้ลืม ว่า10วันที่ดีที่สุด อัลลอฮ์รักให้เราทำความดีความดีที่เราทำอัลลอฮ์รักมากที่สุด อยากให้เราทำอะไรกันบ้าง ก็อยากจะนำเสนอในคุตบะห์วันนี้นะครับอย่างแรก ส่วนของฟารดู สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำวาญิบต้องทำ อย่าได้ขาด สำหรับหลายท่านที่ รักษาฟัรดูครบอยู่แล้ว5เวลาละหมาด5เวลาหรือบางท่าน อาจจะได้3เวลาได้4เวลาซุบฮีได้บ้างไม่ได้บ้างอัสรีได้บ้างไม่ได้บ้างหรืออิชานอนก่อนได้บ้างไม่ได้บ้าง อยากจะบอกกับตัวเราเองทุกๆท่าน ว่าให้เรานั้นได้คงไว้ซึ่ง การเตรียมความพร้อม เพราะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในช่วงกลางวัน เลยอยากจะให้เราได้เก็บรายละเอียดของฟัรดูอย่าให้ตกอย่าให้ขาดเพราะมันคือสิ่งที่วาญิบ นะครับจำเป็นสำหรับผู้ศรัทธาทุกๆท่านด้วย อย่างที่สองเรื่องของสุนัตต่างๆบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง สุนัตหน้าสุนัตหลังของฟัรดู ตามที่พวกเรานั้นได้มีความรู้อยู่แล้ว แต่เราจะให้ความสำคัญ ด้วยการถือปฏิบัติให้แบบ อย่าได้ขาดก็เป็นการดี เพื่อแสดงตน ว่าเรานั้นจะทำคุณงามความดีอันนี้ในช่วงเวลาที่อัลลอฮ์รัก10วันซุลฮิจญะห์ นอกเหนือจากกลางวันกลางคืน ปลีกเวลา เพื่อแสดงตนให้เป็นคนรักของอัลลอฮ์ นั่นก็คือการละหมาดตะฮัจญุดหลังจากที่เรานอนไปแล้วหรือ ละหมาดกิยามุลเลนในยามค่ำคืนแม้กระทั่งสักวิเตสสักรอกาตก็ยังดีหรือตะฮัจญุด2รอกาตก็ยังดีหรือมากไปกว่านั้นที่เราสามารถทำได้ในช่วงเวลานี้ ก็ ฝึกฝนและก็พยายามทำให้เวลา ส่วนของการ บริจาค บางครั้งเนี่ยเราก็นานๆครั้งในการบริจาคให้กับคนยากจน เราเห็นเพื่อนเนี่ย พามาโรงเรียน20 บาท กินก็ไม่ค่อยพอ เราเห็นคนข้างบ้าน มีกินแค่เล็กน้อย ไข่ดาวไข่เจียวอะไรต่างๆปลาอะไรก็มีน้อย เราก็หยิบยื่นให้กับเขา บริจาคในช่วง10 วันนี้เป็นการงานที่ดีที่สุดอัลลอฮ์รักที่สุดเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด นะครับการบริจาครวมไปถึงการถือศีลอด9 วันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9ซุลฮิจญะห์ ภรรยาของท่านนบีหลายท่านได้พูดถึงว่าท่านนบีปฏิบัติแบบนี้ เราก็ถือโอกาสนะครับให้มันใกล้เคียงที่สุดปีนี้ได้สัก2 วัน 3 วันก็ขยับตัวเราเอง เพื่อ ตามแบบอย่างของท่านนบีแล้วเราจะประสบความสำเร็จ การเตาบัตตัว บางครั้งเนี่ยเรามีอะไรที่ผิดพลาดไปเนี่ยเยอะมาก เราก็พยายามทบทวนแล้วก็กล่าวอิสติฆฟาร์เตาบัตเยอะๆนะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์สั้นๆก็ได้หรือจะเอาแบบยาวก็ได้ นี่คือในช่วงเวลานี้นะครับและอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือการกล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยคำกล่าวง่ายๆก็ได้ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร เป็นการแสดงตนด้วยถ้อยคำ ของ การสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงเวลาที่ดีที่สุดนี้ นะครับรวมไปถึงความดีอื่นๆการพบปะผู้คนการให้สลามการเยี่ยมเยียนกันการสัมพันธ์กันต่างๆเนี่ย ทุกมิติในความดีให้มันมากในช่วงเวลานี้นะครับก็อยากจะชวนกัน ในคุตบะห์วันนี้ในประเด็นแรกเท่านี้นะครับและก็ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอ นั่นก็คือเรื่องของอีหม่าน เพราะอีหม่านนี่แหละคือส่วนที่สำคัญ ที่อยากจะให้เราได้รักษาไว้ จนลมหายใจสุดท้าย คำว่าอีหม่านคือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หรือศรัทธาด้วยรุกลอีหม่านทั้ง6ประการ หรือไปเรียนถึง สุเราะห์อัลอิคลาส หรือไปเรียนพระนามของอัลลอฮ์ ทุกอย่าง ที่บ่งบอกถึงการศรัทธา วันนี้อยากจะให้เราได้จำคอนเซ็ปต์ ของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ที่เรามุ่งที่จะแสดงออกปฏิบัติออกมาด้วย3ประการด้วยกัน 1. การศรัทธาด้วย หัวใจแห่งการศรัทธา ที่มันฝังลึกไปอยู่ในหัวใจของผู้ศรัทธาที่ท่านนบีใช้เวลาอย่างมากในเรื่องของการสร้างอีหม่านสร้างหัวใจแห่งการศรัทธา ถึงการมีอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันจะมีชิริกเล็กชิริกใหญ่หรือเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เรานั้นอีหม่านเนี่ยแตกต่างกันไปบางทีอีหม่านขึ้น บางทีก็อีหม่านลดขี้เกียจไปเลยไม่อยากทำอะไรไปเลย มันมีต่างกัน แต่วันนี้อยากให้เราได้รักษาระดับของอีหม่านแล้วเราจะพบกับความสุขเพราะว่าเรานั้นมีอัลลอฮ์ อยู่ในใจอยู่กับเราอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเราประการแรกก็คือหัวใจของเรา ประกอบกับหัวใจและก็จะถูกส่งไปยังสมองของเราในการนึกคิดถึงอัลลอฮ์ อยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถตัดขาดกับอัลลอฮ์ได้ถึงแม้ว่าเราไม่คิดแต่เราก็ตัดขาดไม่ได้เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ลมหายใจเป็นให้หัวใจเราเต้นให้มันสมองให้ร่างกายของเรา เราไม่สามารถตัดขาดได้ฉะนั้นเราต้องรักษา อีหม่านของเราด้วยหลักศรัทธาที่แรงกล้า ว่าอัลลอฮ์นั้นคือหนึ่งเดียวของเรา เราจะไม่พึ่งพิง เราจะไม่ไป คาดโทษหรือคาดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่พึ่งพิงสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่เราจะพึ่งพิงสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการศรัทธามั่นด้วยหัวใจที่แรงกล้าและก็ความรู้สึกนึกคิดที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองเรื่องของคำพูดออกมา เมื่อเรามีอัลลอฮ์อยู่ในเต็มหัวใจ กับความสุขที่อบอุ่น ที่เราสามารถจะลิ้มรสความรู้สึกนั้นได้ ด้วยการที่เรามีอัลลอฮ์เพียงหนึ่งเดียว กล่าวออกมาพูดออกมา เป็นคำพูดอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์หรือถ้อยคำอื่นหรือคำพูดอย่างอื่น ที่จะยึดโยง กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความเป็น คนมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ นะครับสาม การกระทำ เราก็ทำตามที่อัลลอฮ์ใช้ ทั้งหมดในชีวิตของเรา แบบอย่างที่เรานำมาก็คือแบบอย่างที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือวิถี ของ อีหม่านที่ต้องอยู่กับเราไปตลอดจนลมหายใจสุดท้ายและพยายามรักษา สามสิ่งนี้ให้ควบคู่ไป ระดับของอีหม่านของเรา ไม่ว่าคนที่เขาอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่เป็นผู้ศรัทธานี่แหละ แต่มีระดับของการขึ้นลงวันนี้ขอให้เราได้รักษาด้วย หัวใจความศรัทธาที่แรงกล้าความรู้สึกนึกคิดการพูดออกมาและการกระทำตามที่อัลลอฮ์สั่งใช้มีอัลลอฮ์เป็นที่หนึ่งในการ รู้สึกศรัทธาพูดออกมาและกระทำออกมาจนลมหายใจสุดท้ายอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม